สวัสดีครับท่านผู้เจริญในธรรม และก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามฟังผม ธรรมะของผมสวนกระแสโลก สวนกระแสครูบาอาจารย์ หนึ่งเดียวนะฮะ ที่พูดเรื่องยากให้ง่ายไปก่อนแต่ยังไม่ใช่ความจริง คนส่วนใหญ่ มาฝากตัวเป็นศิษย์ผมสุดท้ายก็หลงความรู้อยากจะสอนเมื่อไหร่มันมีความอยากจะสอนเนี่ยมันจะเก็บไว้ข้างในฮะมันรอวัน พวกเนี้ยที่ผมบอกว่าเวลาปฏิญาณตนกับผมเนี่ย เมื่อไหร่เธอคิดคดทรยศ เอาธรรมะไปหาลาภสักการะขอให้ธรรมที่เป็นแก่นจงเสื่อมไป เมื่อมันให้ปฏิญาณตนตรงนี้ด้วยใจที่มันไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรก มันจะไปไม่ถึงสัจธรรม ต่อให้อยู่กับผมต่อให้รู้ขนาดไหนสุดท้ายก็หล่นก็เสื่อมจะหลงเข้าไปในอามิตร แล้วจะไปเป็นมรรคจะเดินมรรคได้ยังไง จะไปสอนคนให้รู้จักดีชั่ว กิเลสสามตัวเนี่ยยังข้ามไม่ได้เลยโลภะโทสะโมหะ ยังข้องเกี่ยวอยู่ ยังไม่ได้หลุดพ้นจากมัน ให้อำนาจของมันมาควบคุมตัวเองอยู่ แล้วจะไปอ้างตัวเองสอนธรรมะนู่นนี่นั่นโถ่เอ้ย อย่าให้อำนาจมา ควบคุมตัวเองได้หลงอยู่มาตั้งนาน พอมารู้ธรรมะแล้วก็หลงกลับไปอีกไม่ใช่ ทีนี้พอมันอยากมันมีความรู้อยากจะสอนคนแล้วเนี่ยผมบอกเลยพวกเนี้ยต่อให้รับปากกับผมขนาดไหน พูดไว้กับผมขนาดไหน มันก็หลง มันปากมันพูดแต่มันผิดสัตย์ สัตย์ที่มันให้น่ะสัจจะผมเรียกมันว่าสรณะ การให้สัจจะต่อครูบาอาจารย์การไม่ประมาทในธรรม เพื่อความไม่ประมาทในธรรม ที่ผมให้ตั้งสัจจะปฏิญาณตนไม่ประมาทในครูบาอาจารย์ไม่ประมาทในตัวเองไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ภายหลัง การให้สัจจะวาจานี้ถือว่าเป็นสรณะ เป็นมงคลอันสูงสุดเมื่อไหร่เราผิดสัจวาจาธรรมที่เป็นแก่นมันจะ ไปไม่ถึง สัจธรรมมันรอเราอยู่ ทุกคน เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ไปหลงกับความรู้ หลงกับสัญญาความจำได้หมายรู้จากอาจารย์ที่อาจารย์อบรมสั่งสอนเทศ ทำคลิป ออกมา ทำคลิปเผยแพร่แล้วก็ คลิปที่เก็บไว้ ในคลิปลับเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ศึกษาต่อลูกศิษย์ที่มา ฝากตัวเป็นศิษย์เปิดดวงปัญญาแล้วให้ได้ศึกษาต่อจนถึงที่สุดแห่งธรรมอย่างเช่นคุณหมูชัยยาก็ฟังคลิปลับ ก็พลิกเลย นะฮะ แค่นั้นเอง แล้วพี่เขาก็เห็นแล้วว่าเขาไม่รู้จะสอนยังไงนะอาจารย์ ผมไม่มีความอยากสอนอยู่แล้วก็ถึงสอนมันเอาอะไรมาสอน เจ้าอะไรมาพูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียจะดีกว่ามันก็เป็นเอาความรู้ความจำที่ได้มาจากอาจารย์หรือฟังมาจากที่อื่น เอามาผนวกเข้าหากันเป็น ความคิดของตัวเองเป็นความจำของตัวเองมัน ก็ไปสอนคนอื่นมันก็จำตามก็รู้ตาม ทีนี้ก็จะไปหลง ตัวหลงตนอีกหลงความรู้อีกมานะทิฏฐิอีกอัตตาตัวตน ทุกคนมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ มันไปถึงไม่ถึงฝั่งนะถึงดับอุปทานตรงนี้ไม่ได้ คนที่อยู่กับผมนี่พูดต้อยๆต้อยๆตามผมนี่เก่งเหลือเกินสอนคนนู้นคนนี้ว่าคนนู้นคนนี้ พอออกไป สอนคนนะ มันก็ทำเป็นพูดดี สละสลวย ตอนอยู่กับผมนี่ห้าวเหลือเกิน แต่ละคนนี่ อย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะ
ป่านอนซัดนี่
พอออกไปจากผมแล้วเนี่ยกลัวเขาไม่ศรัทธา
สร้าง
เริ่มสร้างสตอรี่แล้ว เริ่มตอแหล ไม่แปลกนะ สิ่งที่พูดมาเนี่ย ให้สัจจะไว้นี่ ตรงกันข้ามกันหมดเลย ฮะ นี่แหละฮะ พวก ความรู้เนี่ย มันทำให้คนหลง หลงเพื่ออยากได้คำสรรเสริญนินทาไอ้ คำสรรเสริญสักการะลาภยศสรรเสริญ นะ เดี๋ยวก็มีเหตุผลอีกอ้างว่า อย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาอีกคอยดูดิ คอยดูไป ลูกศิษย์ที่ออกไปจากผมมาทุกคนนะอ่ะ มันจะมีคนเดียวสอนนะ อะไรนะนักเลงธรรมอิสระที่ ออกไปทำคลิป แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งอาจารย์ ตอนแรกก็ห้าวเหมือนกันอาจารย์ไปเตือนก็ยังฟัง เขาฟัง ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยทำคลิปมั้ง นะ นักเลงธรรมอิสระนะที่ด่าเหมือนกันกับผมนะ ก็ยังมีสิ่งที่มองว่ายังเป็นคนที่กตัญญู ยังเป็นคนที่ไม่หลงไปไกล ยังกลับมานั่นได้เพราะว่าพอเรารู้เราได้ไปคุยกับคนแล้วเนี่ยเขา รู้สึกว่าเอ้ยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะหลงไอ้ตัวนี้มันจะหลงมโนเนี่ยผมบอกเลยนะ แต่ยังไม่เข้าถึงยังไม่เห็นความจริง แม้แต่การรู้ตัวทั่วพร้อมผมฝึกมาหมดแล้ว รู้ตัวยังไงก็ต้องรักษาก็ยังต้องสงสัย นะ ตัวนี้มันถอนออกยากตัวกิเลสตัวที่ผมว่าเนี่ย ไอ้ตัวที่เป็นคอยรู้ตัวที่รู้ตัวมีสติอะไรก็คือตัวมันเอง ต่อให้มีสติขนาดนี้มันก็ขาดตัวมันเองถ้าขาดปัญญา นะ แล้วปัญญา ที่ผมว่านี่ไม่ใช่การคิดเอาปฏิบัติเอาหรือฟังเอา หนึ่ง มันจะต้องเห็นในสิ่งที่ผมพูดจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ผมทำไว้อะดีแล้วลูกศิษย์ไม่ต้องไปทำอีกหรอก นะฮะไม่ต้องไป พยายาม ที่จะก๊อปปี้อาจารย์แล้วไปทำต่ออีกหรอก มันไม่มีประโยชน์นะฮะอาจารย์ทำไว้ดีแล้วแค่ออกมา พูดอยากจะพูดก็ เหมือนสารีบุตรเหมือนโมคคัลลานะ ไปบอก เผยแพร่ธรรมตถาคตในทางที่ ไปบอกกล่าว อย่าไปตั้งตนเป็นอาจารย์เสียเอง นะเพราะสิ่งที่เธอเอาไปตั้งตนเป็นอาจารย์มันก็คือสิ่งที่ปรุงแต่งไปจากอาจารย์ แล้วก็ปรุงแต่งไปจากตรงนั้นตรงนี้ เอาไปผนวกกันเป็นองค์ความรู้ อยู่ในสัญญา เพราะฉะนั้นตราบใดที่เธอยังทำลาย ความมืดบอดของตัวเองไม่ได้เนี่ย ต่อให้เธอแสดงท่าทางลีลา พูดนิ่มนวลสร้างสตอรี่ที่ดีข้างในเธอมันก็บ่งบอกถึงตัวตน เธอทำเพื่อต้องการลาภสักการะก็แค่นั้น คนพวกนี้มันจะดูง่ายหรอมันจะห้าวตั้งแต่แรก อาจารย์อุดมอยู่กับผมมาตั้งนาน แกไม่เคยคิดอยากจะสอนใคร ทุกวันนี้ให้สอนอาจารย์ ไม่ได้สอนง่ายนะ แต่ก็เดินตามอาจารย์ได้อยู่ก็แนะนำได้ แต่ผมขี้เกียจบางทีผมรำคาญ อาจารย์อุดมแกหงุดหงิดง่ายไง พูดไม่นั่นแกก็ นั่นของแกแกอยู่กับผมมาตั้งแต่รุ่นแรกอะ มีคนมาชวนแกไปแต่แกก็ไม่ไปนะ สมัยก่อน จนมาสมัย ที่คุณอะไรอยู่คุณจิ๊บอยู่กับผมเนี่ยไปชวนแกอะไรแกก็ไม่ไป ก็ อย่างนี้แหละคือคนเราถ้ามันถึงแล้วเนี่ยถึงความจริงแล้วเนี่ย มันไม่รู้จะพูดอะไรมากมายพูดไปก็เท่านั้นมึงจะเข้าใจก็เข้าใจ มันจะคล้ายพวก ครูบาอาจารย์ที่ท่านถึงแล้วท่านก็บอกมันเป็นสมมุตินู่นนี่นั่นท่านคิดท่านไม่สอนไม่รู้จะสอนยังไง เก่งท่านก็ให้ ให้มีสติไว้นะแค่นั้นเนี่ย ท่านก็ไม่ไปตั้งตนเป็นเจ้าสำนักหรอกคนเหล่านี้ที่ถึงจริงๆเขาจะไม่ตั้งตนเป็นเจ้าสำนัก นะผมก็ไม่เคยมีสำนักแบบนั้นเจ้าสำนักจะต้องมีวิธีการ นะผมไม่มีวิธีการผมชี้เห็นอย่างเดียว ถ้าเห็นถูกทุกอย่างถูกหมด ถ้าเห็นผิดต่อให้สอนดีอธิบายดี ความจำทั้งนั้นนะ เขาก็ยังไม่เห็นตัวเอง เขายังไม่เห็นตัวเองเขาก็จะชี้ให้คนอื่นเห็นไม่ได้ นะฮะ ว่าเดินมรรคยังไง สมัยก่อนมรรคเฟอร์รารี่ที่อยู่เนี่ยเฟอร์รารี่คือยังไงอ่ะ กูยังไม่รู้เลยมรรคเฟอร์รารี่อ่ะ ฮะ มันเป็นยังไง ก็แค่คนมาหาอาจารย์ตื่นรู้เร็วแค่นั้นเอง แต่แม่งต้องเดินต่ออีกเยอะ นะฮะ เพราะยังมีกิเลสอาสวะที่ซ่อนลึกอยู่ภายในเวลาออกไปใช้ชีวิตจริงๆอะเกิดปัสสาวะกระทบเนี่ย นะฮะ นะครับตัวนี้มันออกมาโลดแล่นสุดท้ายมันก็ครอบงำคือเก่า ผมถึงบอกว่า อย่าประมาทในออิสระอย่าประมาทในธรรม อย่าไปหลงกับความจำ มันต้องเห็นความจริง มันถึงจะมีพรหมวิหารสี่จริงๆถึงจะเดินมรรคเข้าสู่เส้นทางมรรคเข้าสู่เส้นทางอริยมรรค มีองค์แปด นะ ผลนิพพานคือการพ้นไปจริงๆแล้วทุกคนนะ ก็จะเงียบไป คนที่มาช่วยผมก็มาลงตรงนี้ นะ ตอนแรกก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ จะไม่นั่นจะไม่นี่มาเป็นผู้ช่วยอย่ามาเรียกอาจารย์อย่ามาเอาเบอร์โทรกูอย่ามานั่นกูจะไม่ทำคลิปกูจะไม่นั่นไม่นี่ เห็นไหม สุดท้ายมันก็เด้งมาให้ผมเห็นผมนึกบอกว่า มันหนีไม่มันไม่พ้นขี้ปากตัวเองหรอก นะฮะ ผมดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมก็เลย ผมรู้แล้วว่า แต่คลิปเมื่อวานผมเพิ่งปล่อยไปนะคลิปอบรมลูกศิษย์นะ ผมทำไปนานแล้วแล้วยังมีคลิปหนึ่งที่ผมอบรมก่อนหน้านั้น แต่ยังไม่ได้บันทึกลง YouTube นะครับ มีอีกอบรมวันที่ย้ายมาอยู่นี่ผมก็อบรมพอเสร็จจากงานวันเกิดพุทธะเละเทะกันหมดเลยผมอบรม เป็นชั่วโมง คือเกาคนโลกโลกมันอบรมยากคนที่มันหลงไปแล้วนะ พูดไปก็เท่านั้นแหละ เนี่ย สอนธรรมะแบบไม่ต้องแต่งตั้งใคร ทำเหมือนเดิม นะ จะได้ไม่มีเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้ นะ ถ้าแต่งตั้งใครขึ้นมาโอ้โหพวกนี้มันฟูมันหลงตัวเอง สุดท้ายมันก็กลับไปทำเหมือนเดิม ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเดิมนะ ก็โอเค มันฟังธรรมอาจารย์เยอะๆมันจะได้ตื่น มึงไม่ต้องไปฝึกหรอกรู้สึกตัวรู้สึกเหี้ยอะไร มึงยังไม่ตายมึงรู้สึกตัวแล้ว มึงไม่ต้องไปฝึกมีสติอยู่กับตัวเองอะไรล่ะมึงได้แค่นั้นแหละผมจะบอกมึงออกไปใช้ชีวิตแต่มึงไม่สามารถรักษาสติอยู่กับตัวเองได้ตลอดหรอก นะเดี๋ยวมึงก็เผลอออกไปคิดปรุงแต่งเหมือนเดิมเผลอกลับไปก็ต้องมาฝึกอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนซ้ำซากไม่มีวันจบสิ้นกูจะบอกมึงฟังกูฟังไปเรื่อยๆแล้วมึงจะตื่นขึ้นมามึงจะวางความเชื่อเดิมๆก่อน พอมึงวางความเชื่อเดิมๆได้อะ เพราะสิ่งที่อาจารย์วิทย์พูดเนี่ยถ้าฟังจริงๆเนี่ยไม่ต่อต้านเนี่ยมันจะเกิดปาฏิหาริย์เว้ยมันจะวางไปโดยธรรมชาติของมันทีนี้มันจะเริ่มตื่นสัมมามันจะเกิดขึ้น นะฮะ สติแบบสัมมามันจะมาเอง เพราะมันวางของหนักไปมันจะเข้ามารู้ตัวโดยธรรมชาติเลยมาเห็นตัวเองอ่ะมารู้ตัวเอง นี่คือของจริงแต่ตัวสุดท้ายเนี่ยถ้ามันข้ามไม่ได้ มันก็ต้องมาหาอาจารย์เนี่ยอย่าปล่อยให้เสียเวลาเมื่อมันตื่นแล้ว ไม่ใช่เสียดายงกนู่นนี่นั่นโอ้ไปหาอาจารย์ต้อง ค่าครูนู่นนี่นั่น มึงได้ฟังของอาจารย์แล้วมันก็โชคดีแล้วการได้เกิดเป็นมนุษย์อ่ะมันโชคดีหนักหนาการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลหรือสมัยนี้ได้ฟังอาจารย์วิทย์มันโชคดีเด้งที่สองโคตรโชคดีเลยบางคนฟังไม่ได้ ทิ้งไปปามาจับจ้วงอีก ก็ติดกรรมตรงนั้นไป ไม่สามารถที่จะกลับมาฟังได้อีก แต่บางคนก็กลับมาฟังได้อีกนะก็มาสารภาพบาปกับอาจารย์สุดท้ายก็ถึงมรรคถึงผลได้เหมือนกัน ก็มีตัวอย่างอย่างเช่นคุณเปาก็มี นะฮะแต่แกก็ยังไม่ประมาทมีหลายคน สาม เมื่อได้ฟังธรรมตถาคตหรือฟังธรรมตถาวิทย์ ได้มาเจอตถาคตหรือตถาวิทย์ ไม่มีประมาณ ความโชคดีชนิดเนี้ยวาสนาชนิดเนี้ย จักรวาลแตกดับก็มีอาจเป็นไปได้ที่จะเจออีก นะเพราะฉะนั้นการไม่ปล่อยให้โอกาสมันพลาดไปนะ คลิปผมไม่ใช่เด้งไปง่าย นะมันจะเด้งขึ้นทีหลังเขา ไอ้พวกเปลือกมันจะกบไว้ก่อนต่อให้ พวกนี้ทำคลิปทีหลังผมหรือเป็นลูกศิษย์ผม ก็ตามมันจะเด้งมาก่อนผมจะปรากฏทีหลัง นะครับ แล้วใครไม่ได้ไปเจอเนี่ยถ้าปัดทิ้งแล้วก็พลาดโอกาสไปก็ไม่เป็นไรละฮะมันอยู่ที่วิบากของเขาแต่ละคน ขนโคมันจะเยอะกว่าเขาโค คนเห็นมา100 คน 1,000 คนอาจจะ ดูสักคนสองคน นอกนั้นเขาจะ ไปตามกระแส แห่งกรรมเขา ผมนึกบอกทุกคนอ่ะสุดท้ายก็หนีไม่พ้นฝึกสติฝึกสมาธิ ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันให้รู้กับตัวเอง ทุกคนแม่งก็กลับไปเป็นอย่างเงี้ยลูกนึงก็ก๊อปผมความคิด เห็นไหมนี่นู่นนี่นั่นโอ้ มึงก๊อปเขาไปแต่มึงคิดว่ามันจะมีความปาฏิหาริย์นะ มีความศักดิ์สิทธิ์เหรอ มึงอย่าไปหลงในความรู้ตรงนั้นที่มึงฟังไปแล้วไปเลียนแบบอ่ะ มันไม่มีปาฏิหาริย์หรอก มึงปราบมโนไม่ได้หรอก คนที่จะปราบมโนวิญญาณหรือรูปของวิญญาณหรืออัตตาเนี่ย คืออาจารย์วิทย์เท่านั้น ที่จะทำลายกระบวนการพวกนี้ได้ นะฮะเพราะ อาจารย์ มาทำลายความหลงอย่างเดียว โมหะ และอวิชชา ตัณหาอุปทานฝ่ายจิตอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับสมมุติโลก นะฮะ สมมุติโลกคือการดำเนินชีวิตในมรรคดีชั่วอยู่ที่ตัวเราถ้าเรายังไม่เห็นเนี่ยความชั่วของเราเนี่ย มันก็ตกไปฝ่ายกิเลสสามตัวเนี่ยโลภะโทสะโมหะที่เป็นของคู่โลกอยู่ ตัวเนี้ย โลภะมีอะไร กามราคะตัณหา อย่าให้มันมาครอบงำจนหลง มัวเมา ความโลภอย่างเงี้ยอย่าให้มันครอบงำจนหลงของเราความอิจฉาริษยาอย่าให้มันครอบงำจนหลงมัวเมา อยากได้อยากดีอยาก ได้ของเขาอะไรประมาณเนี้ย เพื่ออามิสพวกเนี้ยเห็นบูชาสิ่งเหล่านี้ แน่มันหลง อย่าให้มันมาครอบงำ นะฮะให้มันอยู่ในทางสายกลาง นะครับ แต่ทุกคนมันผ่านไม่ได้โลภะนี่หนักหยาบสุด กว่าจะมาถึงโทสะโทสะก็อีกรีเวลหนึ่งโทสะนี่เป็นกำลังของ ความชิงชังความสะสมความเกลียดชังภายใน นะ เพราะอะไรทำไมสองกิเลสสองตัวถึงของครอบงำเราได้ ก็เพราะโมหะไงความหลงเข้าแทรกไงมันหลงทุกอย่างหลงรู้ก็ใช่ หลงมโนหลงว่าตัวเองเก่งตัวเอง โน่นนี่นั่นหลงมันไม่พ้นจากตรงนี้ฮะมันดับตรงนี้ไม่ได้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแค่สตอรี่นะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับลึกๆของผมเลย คนถึงมองผมไม่ออกครับ ทำไมผมถึงสอนสวนถึงด่าถึงว่าผมด่ามโน อัตตาของคุณทุกคนมันมี ตรงนั้นแหละจิตใต้สำนึกเราเน่ะมันมีตัวตนอยู่ไอ้ตัวนั้นแหละ ตรงนั้นต่างหาก คนมันไม่เข้าใจหรอกเพราะมันมองไม่เห็น ถึงแก่นลึกๆข้างในของมันอยู่ ผมต้องบอกว่าเวลาฟังผมเราต้องวาง นิ่งๆเฉยๆวางทางตาทางหู วางแบบอย่าเข้าไปหลงกับมันฟังให้มันใจสงบ นะ ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์มันเอง เดี๋ยวมันจะตื่นเอง เมื่อไหร่มันไม่ปฏิฆะ นะ มันไม่ยินดียินร้ายอะพูดง่ายๆฟังอาจารย์ไปไม่ยินดียินร้ายไม่ต้องมาชื่นชมอาจารย์หรอก ให้มันเกิดความ สว่างก่อน มาชื่นชมมันเกิดจากศรัทธาที่แท้จริงเกิดจากการที่เห็นความโง่ความหลงของตัวเองบางอย่างที่ผิดพลาดไปที่เราหลงอยู่ ความเชื่อผิดๆความศรัทธาถึงจะเกิดขึ้น แต่ถ้ายังไม่วางความเชื่อผิดแล้วมายึดเอามั่นถือมั่นในตัวผมนะ มันก็บังเหมือนเดิมนะ มายึดมั่นถือมั่นในคำพูดของผมมันก็ไม่ใช่ ธรรมมันมีสองด้านเสมอเราต้องไปด้วยความคู่เพื่อเดินทางสายกลางเดี๋ยวต้องมีธรรมคู่ตลอด นะเพราะฉะนั้น ธรรมะ ที่แท้จริงธรรมชาติที่แท้จริง มันไม่ใช่การไปปฏิบัติหรือไปกระทำแม้แต่การฝึกสติก็ผิดแม้การมีสติอยู่กับตัวเอง มันก็ยังไม่ใช่สักอย่างหลงหมดแหละ ผู้สอนก็ได้แค่นั้นเนี่ย ตัวเองก็ยังมีตัวตนอัตตาตัวตนลึกๆอยู่ ยังข้ามมันไม่ได้ ยังมองไม่เห็นทะลุปลุกปุ่งยังไม่เกิดความสว่างภายในจริงๆ ยังทำลายความมืดบอดตัวเองไม่ได้จริงๆ ปากพูดไปสุดท้ายก็หลงเหมือนเดิมโอเค คลิปนี้จบแค่นี้เบอร์โทรของอ.อิสระก็ 0983418644 สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ทำลายให้สิ้น ไม่ได้หลงอยากจะไปเป็นครูบาอาจารย์ต่อแค่นี้แหละสาธุครับสวัสดีครับ